โซนดิวตี้ฟรีมาเลเซีย นะฮะรัฐเปรัคแม่ยังสนใจ ดูของอยู่ยังไม่ลงมานะฮะเขาก็รับเงินไทยนะ วันนี้ก็ แปดจุด สอง บาท ต่อหนึ่งริงกิต ประมาณนั้น ปั๊มอยู่ชั้นสาม สีเบตงเช้านี้ดี ยี่สิบสาม องศา นะฮะดอนเมืองมาจนถึงโรงแรมสีเบตง อำเภอเบตงยะลา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสี่จุดสี่ กิโล มัสยิดกลางเบตง เราออกจาก เบตง นะครับไปตามถนนสี่หนึ่งศูนย์เข้าใจว่างั้น จะไปชายแดน นะฮะเบตงพรมแดนไทยมาเล ประมาณนั้นนะครับในว่าใช้เวลา สิบ เขาบอกว่าอะไรสิบสิบเจ็ดกิโลอ่ะ โดยประมาณ นะครับ ไม่ทราบว่าใช้เวลาครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงเนาะไปเรื่อยๆนะเห็นเมฆหมอกเยอะมากบรรยากาศ เป็นเก็บบรรยากาศเส้นนี้เอามาฝากท่านผู้ชม นะครับ ดูกันนะครับ เสียง โอ้สวย บรรยากาศดีอันนี้เป็นสี่เลน นะครับ รถจอด เสาไฟก็ไหมเป็นลูกไก่นะ
อ่า
นี่น่าจะเป็นเอกลักษณ์อะ ข้าวมันไก่เบตงใช่ไหมที่มีชื่อ
เออใช่ใช่
เออเรามาเนี่ยแปลว่าเรายังไม่ถึงเบตงนะ เพราะยังไม่ได้ทาน
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่เบตง อ่า หกโลศุลกากรเบตง เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆว่ามันกี่กิโลแน่อาจจะแค่เจ็ดกิโลมั้งคงไม่ใช่สิบเจ็ดอ่ะ ถ้าดูแล้วเบตงศุลกากรก็หกโลอ่ะ มันก็น่าจะใกล้ๆด่าน
เออใช่ไก่เบตงอะเนาะ ข้าวมันไก่เบตงมีชื่อ
นะ นะเห็นเสาไฟฟ้า
อืม
นะแถวนู้นเห็นกินรีอ่ะแต่อันนี้เป็นไก่นะครับ
อืม
ตัวคนเข้าเมืองตรงไป นะเขาก็มีเลี้ยวมีแยกอยู่
อืม
ก็เราไปตรวจคนเข้าเมือง นู่นแหละครับด่านพรมแดนเบตง ประมาณนั้นเลย ก็ชมบรรยากาศ ไปเรื่อยๆมีเมฆมีหมอก สดชื่น นะเผื่อท่านผู้ชมท่านใด สนใจมาเบตง สนใจจะไปแดนใต้สุดสยาม นะฮะก็เส้นนี้ นะฮะ แต่ทำเป็นสี่เลนนะ ช่วงนี้นะเดี๋ยวก็ออกนอกตัวเมืองไม่แน่ใจ อาจจะเหลือสองเลนก็ได้ถ้าบ้านคนน้อยๆนะครับ ตรงนี้วิ่งสบายชุมชน นะ กมแปด
อืม หมอกตรงนั้นเลย
มาเลกับยะลาเห็นไหมครับ นะฮะมาเลกับยะลา โอ้ศูนย์ส่งเสริมการศึกษาเบตง ครับ สี่หนึ่งศูนย์ ก็มีส่วนแยกไปต่างหาก ตรงอย่างเดียวเลย เขาบอกว่าระหว่างทางอ่ะมันจะมีจุดชมวิวอยู่ แต่จำชื่อไม่ได้
โอ้นี่ถนนก็สร้างสูงแล้วก็ตรงนี้ข้างล่างปั้นต่ำมากอ่ะ
อ๋อเป็นหุบข้างล่างเป็นสวนเป็นหุบลงไปเลย
อืม
นะถนนเส้นนี้ มันเชิงเชิงเนินเขาหน่อยๆนะ
อืม
ถ้ามาถมยาวขนาดนี้คงคงเป็นไปไม่ได้
สามศูนย์วิ่งทั่วไทยใช่ไหมพ่อ สามศูนย์วิ่งทั่วไทยหนึ่งศูนย์วิ่ง รับผู้โดยสาร เออเราก็ไม่รู้รหัสเขานะเขาก็บอกดี
ไม่ก็พูดถึงระบบการขนส่งทะเบียนรถ
อืมอืม
ทะเบียนถ้าเป็นขึ้นต้นหนึ่งศูนย์เนี่ยจะเป็นรถประจำทาง
อืม
นะรถยนต์รถตู้นั้นมันก็เป็นป้ายเหลืองนะแต่ถ้าหนึ่งศูนย์เนี่ยประจำทาง
อืม
ถ้าขึ้นต้นด้วยสามเนี่ยเหมือนว่าโอเครถนำเที่ยวพาเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ได้เบอร์สามสามนะขึ้นต้นด้วยสาม
อืม
สามศูนย์สามหนึ่งสามสองสามห้าสามหกอะไรประมาณว่าแยกกันไปต่างหากนะส่วนเรื่องสองนี่เป็นตุกๆเรื่อยเนี่ยนะ
อืม อืม
เขาก็เขาก็แยกออกมา เป็นประเภทชนิดของรถนะหรือระบบในการการจัดการบริหารนะ ควบคุมดูแลประมาณนั้นเลย
อืม
นี่ยังเห็นคราบน้ำอยู่นะ เช้าๆเนี่ย ฝนไม่ตกอากาศเย็น
อืม
นะในรถเนี่ย อุณหภูมิที่วัด เกณฑ์ในรถนี่บอกว่าอุณหภูมิยี่สิบสี่องศา
อืม
นะครับ ก็อากาศดีนะไม่น่าเชื่อเลยนะเราลงมาทางใต้เนี่ย คิดว่าอากาศจะร้อน ไม่ร้อนนะ อยู่กรุงเทพร้อนกว่าเลย นะครับ นี่อยู่นี่ดูดูนะมีหมอกเลื่อๆมี น่าจะเป็นไอหมอกหลังฝนตกอ่ะ เพราะมันยังมีคราบน้ำอยู่ที่ผิวถนนนะ เห็นไหมครับ ประมาณนั้นเลย ดู อากาศดีอ่ะใช้ได้ ขับรถเรื่อยๆวิวสวยด้วยป่าที่นี่เขียว
อืม
นะป่าเขียว ขจี
ด่านตรวจคนเข้าเมืองเบตง
นี่ยังอยู่ในเขตของเทศบาลนะนะก็ยังมี เสาไฟไก่ เบตง ถ้าเลยเขตแล้วน่าจะเหลือสองเลนนะ แต่ถ้าทำยาวไปจนถึงด่านได้นะ สุดยอดใช้ได้เลย นะ นะถ้าทำไปได้ถึงด่านนะสี่เลนเลยดีมาก ก็มีอยู่ช่วง
อันนี้ต้นสนนะเหรอพ่อ
ก็มีแต่ว่าจากเมือง ยะลา มาเบตงอ่ะมีบางช่วงยังเป็นสองเลน ถ้าขยายสี่เลนได้ก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเลยล่ะ จะถึงแล้วเหรอศุลกากรเบตงสองโล เร็วขนาดเลยเหรอ แค่นี้เหรอ เจ็ดกิโลที่งั้นเนี่ย ไม่ไกล แวบเดียวเอง ถ้าอย่างนี้ก็น่าจะสี่เลนตลอดละมั้ง ถนนสี่เลนตลอดละมั้ง ดีมาก โอ้เลย มีมีเพื่อนตามหลังมาแล้วก็ก็แซงไปเพราะเราวิ่ง ชมเมืองอ่ะ เรียนเทศบาลแล้วคุณแม่
อืมเทศบาลสี่
เอาด่านตรวจเข้าเมืองเบตง นะครับ มีไก่มาตลอดจนถึง พรมแดนไทยมาเลเลยไหม อือฮึ อืม อืม น่าจะใช่อ่ะแม่
อืม
นี่มันถึงแล้วนี่ อืม
อย่างเมื่อกี้ขามาแล้วเจออย่างนี้มาด่าน
เราไปพรมแดนเหรอ เราไปชายแดนที่ข้ามประเทศเหรอ บาโซโห เออบาโซโหเขาแบบจุดชมวิวนะ เขาว่านะ บาโซโหขึ้นไปเป็นจุดชมวิวชมทะเลหมอกอะไรประมาณนั้นแหละ นี่คือด่านแต่เราก็งงอ่ะป่วยใต้อะไรพวกนี้ก็ไปทางไหน
ที่บ้าน
งง เขตพรมเขตแดนอ่าอันนี้บาโซโหที่นั่นจะขึ้นไปชมวิวเดี๋ยวค่อยไปเราก็ไปทางนี้ก่อนกันแล้วกันเอารถมาเลยนี่ เราจะถามใครได้ อ่า ถ้าผิดที่ผิดทางเดี๋ยวถามก็ก่อนก็แล้วกันสุดแล้วก็ก่อนก็ว่าไง นะทางเข้าที่จอดรถ car park entrance ไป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 ลองดู นะครับสุลด่าน ตรวจ ด่านศุลกากรเบตง จุดถ่ายรูปเขาอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ จุดพรมแดนเดี๋ยวถาม ข้อมูล เพราะว่าเราไม่ทราบ สวัสดีครับขอคำแนะนำครับ จะไปที่เอ่อตรงอะไรนะที่ถ่ายรูปพรมแดนสุดใต้ นะ แล้วแล้วก็ เราเข้าไปตรงมาเลได้หน่อยหนึ่งไหม
ไปไหนนะ
ตรงมาเลเราเข้าไปบ้างได้ไหมไปดิวตี้ได้ไหม
อยู่ที่ได้นะแต่ว่าเปิดแปดโมงเช้า
อ๋อเขาเปิดแปดโมง แต่ตรงนี้ไปถ่ายรูป
แต่รูปนี้ที่ป้าย ขับลอดใต้อาคารทางซ้ายเลยครับ
อ๋อตรง
ป้ายอยู่บนเนินเนี่ยที่ซุ้ม
อ๋อเป็นซุ้มเหลืองๆแล้วเนาะ
ใช่ครับแล้วก็ถ่ายรูปได้เลยแปดโมงนี่ไปดิวตี้ฟรีได้เลยเลยป้อมตำรวจมาเลยประมาณร้อยเมตรอยู่ขวามือขับย้อนขึ้นจอดเลยซื้อขนมซื้ออะไรได้
อ๋อ อ๋อครับแล้วก็กลับ กลับทางนี้หรือกลับด้านโน้นด้านโน้นขอบคุณมากครับมาครั้งแรกครับ
เข้าใจไหม
ดอนเมืองครับ ขอบคุณมากครับ
จอดตรงไหนจอดตรงนี้เหรอ
เข้าไปนู่นเลย ถ่ายรูป แล้วก็วนออก ช่องไหน สองช่องไหม
อืมลองดู
ได้สองช่องเนาะ
อืม อืม
โอเค โน่นถ่ายรูปพรมแดน ตรงนี้ อันนั้น
ตรงนี้ฮะ
นี่น่ะก็ถ่ายรูปพรมแดนด้วยน่ะแดนใต้สุดสยามอ่ะ
แล้วเราจอดตรงไหน
นู่นไงเราก็จอดใกล้ๆแล้วคุณแม่จะเดินไกลเหรอ อืม เนี่ยแหละครับเราก็ไม่เคยมา ครั้งแรก ตรงนี้
อืม
เดี๋ยวไปบันทึกภาพนิดนึงนะครับท่านผู้ชม
อืม
คุณแม่อยู่ตรงไหน
เขตแดนมาเลเซีย
อ่ามาเลไทย border แปลว่าชายแดน แล้วก็ลักมุด ไทยด้านนี้ นะฮะอีกด้านหนึ่งก็เป็นเปรัค เห็นไหมฮะ นั่นรัฐเปรัค นะครับตรงนั้นปั๊บเจอรัฐเปรัคของ มาเลเซีย ประมาณนั้นเลย
ตรงนู้นอ่ะ
นะครับ นั่นลวดหนาม เขาขึ้นไปบนนู้นว่าเป็นพรมแดนน่ะนะ
อ๋อ
อันนั้นอ่ะอันนั้นก็คือแดน อันนี้อีกแดนหนึ่งของเรา นะฮะแต่ตรงนี้
แล้วตรงกลางอ่ะ
นี่ไงกลางสุดแล้วล่ะเพราะว่ามันเขตแบ่งกันระหว่างไทยกันละ มาเล
อืม
มุมนี้ นะ ก็เมื่อกี้ก็ได้องค์ความรู้แล้วล่ะนี่ไงพรมแดนเขาก็ทำแนวไว้ให้
อืม
นะ อันนี้ก็ได้ความรู้จากอ่า เอ่อน่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือชาวบ้านเนี่ยที่อยู่ท้องถิ่นนี้แหละ
อืม
ให้องค์ความรู้ว่าอย่านะข้ามไปมาเลเนี่ยห้ามมีอาวุธ ติดไปเลย เพราะว่าเข้มงวดมากโทษประหารชีวิตเลยนั่นฝั่งมาเลเนี่ยมันไม่ใช่กาไก่แล้ว มันเป็นดาวเห็นไหมฮะ ดาวกับพระจันทร์
อืมใช่
นะฮะก็สัญลักษณ์ของ อิสลามอะเนาะประมาณนั้น นะครับ นะฮะ อย่างนี้ครุฑของไทย นะ เนี่ยครุฑบ้านเรา นะครับ ก็เป็นภาษามาเลยนะก็ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรบ้างชื่อเมืองชื่อสถานที่ เข้าไปตัวนั้นน่ะ อ่านยากนี่แหละครับ หกโลสี่สิบหกโล ร้อยสิบหกโลร้อยห้าสิบประมาณนั้นถ้าไปกาตาบาลือก็สองร้อยหกสิบเก้าอ่าแม่เขาอยู่เขต ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยว อ่าคุณแม่อยู่เขตมาเลเห็นไหมฮะ สลามัส ดาแซงเคมาเลเซีย นะ สลามัสนี่มันน่าจะแปลว่าสวัสดีนะ นะสวัสดียินดีต้อนรับอะไรประมาณนั้น ขอเดาเลย
มายืนตรงนี้หน่อย
เดา คุณแม่จะให้ยืนถ่ายรูป
พ่อลง
อ๋อคุณแม่ถ่ายตรงนี้ ตัวหนังสือมันจะกลับกันนิดนึงนะคุณแม่
อ่า เออในที่สุดเราก็มาเที่ยวใต้สุดแดนสยามแล้วนะคะ สวยงามมากอากาศดี อากาศดีมากเลยค่ะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะ
ดูบรรยากาศ
อืม เลยเข้าไปทางด้านนู้นก็เป็นมาเลเซียนะ
ใต้สุดแดนสยาม
อืม ช้าๆอืม
อืม เห็นบรรยากาศครับ
อื ม อืม สวยมาก
อยู่หน้าป้ายใต้สุดแดนสยาม นะครับ สวัสดีครับ เช้านี้ ที่ใต้สุดสยาม นะครับเบตง นะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบสี่ องศา ฝนตกเมื่อคืน เห็นไหมฮะ อากาศทางใต้เนี่ยดี ไม่ร้อนเลยนะครับ นะนี่ก็หน้าหน้าด่านไทยเรา นะครับ นะครับถ้าเลยไปทางนู้นก็จะเป็น ของ เปรัค มาเลเซีย นะครับเห็นไหมฮะ บรรยากาศ
อ๋อ
ของมาเลเซีย
นี่ นี่น้ำมาอยู่ตรงชายแดนพม่าเอ้ยชายแดนมาเลเซีย
นะ ครับ นะ
เอ อ
เห็นไหมครับท่านผู้ช
มันข้ามไม่ได้มันต้องทำหนังสือหาอะไรก็ไม่รู้
ม นะครับ
เดี๋ยวว่าจะไปดิวตี้ฟรีเขากด
สวัสดี ที่ไทยมาเล
มา
นะครับ
น้าไปกินติ่มซำบรรยากาศรถ มาจากฝั่งมาเลเซียมาเที่ยวไทยนะคะข้ามฝั่งมา สองพันเนี่ย มาจากมาเลเซียมาเที่ยวไทย รับผู้โดยสารด้วยนะ จากชายแดน ก็ไปฝั่งไทยอีก มาจากมาเลเซียมารับตรงนี้ผู้โดยสาร แล้วไปฝั่งไทยเหรอ อ๋อเขาอาจจะรถมาจอดตรงนี้แล้วเขาก็ไปเที่ยวเนาะ อ๋อพวกนั้นเขาต้องมาลงมาตีตีเอเอพาสปอร์ตก่อน จะเข้าฝั่งไทยก็ต้องมาตี จะไปเที่ยวฝั่งไทยลงมาอ่านะ ลงจากรถนะ พ่อนั่งส่ง แหมอารมณ์ดีบรรยากาศดี ป๊าป๊า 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 อารมณ์ดีนั่งใต้ใต้สุดสยามเลยนะ อืม
หน้าดิวตี้ฟรี มาเลเซีย ก็ อ๋อยังไม่ เช็คละ แต่นี้ก็เขียนเก้าโมงครึ่งอะนะ เวลามาเลแต่บ้านเราก็หน้าแปดครึ่ง ตอนนี้บ้านเรา แปดโมงสิบห้า ดอกไม้สวยอยู่ โอเคนะครับ ธงมาเลกับธงเปรัค นะฮะ อยู่ด้านหน้าของ โซนดิวตี้ฟรีมาเลเซีย นะฮะรัฐเปรัคนะครับ รอเวลา เก้าโมงครึ่งของมาเลเซียแปดโมงครึ่งของเราเหลืออีกเจ็ดนาที นะครับเขาคงจะเปิด นะฮะอันนี้ก็ กรุ๊ปทัวร์เข้าใจว่าเที่ยว บ้านเราเสร็จแล้วเขากำลังจะกลับบ้าน เขาก็เลยมาแวะซื้อ ของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับอยู่หน้าดิวตี้ฟรี เปรัคมาเลเซียนะครับ โอ้ได้ขนมช็อกโกแลตมาเพียบ สี่ร้อยแปดสิบบาทหลายอย่างอยู่ ประมาณนั้นเลยเนอะคุณแม่ยังไม่ยอมลงมานะ ครับ คุณแม่ยังสนใจ ดูของอยู่ยังไม่ลงมานะฮะเขาก็รับเงินไทยนะ วันนี้ก็ แปดจุด สอง บาท ต่อหนึ่งริงกิต ประมาณนั้น นะครับ ตอนจ่ายเขาก็จะขอบัตรประชาชนนะนะ ลงทะเบียนของเขา แล้วก็จ่ายตังค์เงินไทยเขารับ นะครับ ก็ คิดเป็นเงินไทยแล้ว สี่ร้อยแปดสิบบาท คุณแม่ยังไม่ลงมา นู่น พอไปเดินอยู่นู่นลงมาแล้ว นะฮะ โทรศัพท์เดี๋ยวผม เสร็จภาระแล้วครับ อยู่หน้าดิวตี้มาเลเซีย วิ่งมาจากดอนเมือง หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเอ็ด กิโล นะครับจากยะลาเอ้ยไม่ใช่จากเบตง มาถึงด่านนี้ราวๆเจ็ดกิโล นะครับ